ตลาดสดพระราม 4รวมด้วยช่วยขายโดย น้ำหอมมาดามฟิน พริกไทยตราไร่ทิพย์ แซ่บกันมาหลายเมนู ช่วงนี้ขอพาคุณผู้ชมมากินอาหารชั้นสูงของคนอีสานกันบ้าง สูงจริงๆนะ ไม่ได้โม้
ร้านอาหารอีสานต้องมีเลยจริงๆ
คือ
แกงเห็ดเผาะไข่มดแดงครับผม
แกง น้ำข้าว
ใช่น้ำข้าวครับ
ข้าวเหนียวอ่ะ
อ่าใช่ครับ
เขาเรียกน้ำอะไรเดี๋ยวก่อน
เอ้ยไม่มันเรียกอะไรอ่ะมันเรียก
เออเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ข้าวเบื่อ
น้ำอะไรนะ
เออข้าวเบื่อใช่ใช่ใช่
น้ำข้าวเบื่อ
ผมก็ลืมเฉยเลย เป็นข้าวเบื่อครับผม
ครับผม
อันนี้ให้ข้นเลย
อ่าข้าวเบื่อใช่ครับให้เป็นน้ำมันจะข้นๆออกหน่อยนึง
ขาดไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นเมนูแกงของคนอีสานต้องมีข้าวเบื่อ ซึ่งก็คือข้าวแช่น้ำให้นิ่มค่ะ แล้วก็เอามาตำรับรองน้ำแกงข้นคลักอีหลี ใส่ข้าวเบื่อแล้วตามด้วยตะไคร้ซอย น้ำปลาร้าหน่อย เข้ากันดีนักแหละกับน้ำใบยะนางในหม้อเนี่ย จากนั้นก็พริกค่ะ ฟักทอง ตอนนี้ความหอมเตะจมูกขั้นสุด อยากจะปั้นข้าวเหนียวมาจิ้มน้ำแกงซะเหลือเกิน
บวบ
บวก
ใส่ลูกโดดด้วย
โอ้โห ลูกโดดคุณจะใหญ่ไปไหมโดดใหญ่ไหม
โห
ให้ร้องไห้กันไปเลย
มันคือพริกอะไรอะเผ็ดไหม
กินเพลินๆไปนี่
มันเป็นเขาเรียกว่าพริกลาวอะครับมันจะเป็นสีอย่าง
นึกว่าบวบ
เผ็ดไหมเผ็ด
เงี้ยมันจะเผ็ดแต่มันจะหอมอร่อยมากเลยนะ
เราต้องใส่ชะอมตะยังไหมเนาะเดี๋ยวค่อยใส่เนาะ
อ่าอย่างตอนสุดท้ายครับผม
ลงไปแล้วนะฮะต้องเอาไปนี่ก่อนไหม ไปลวกไปทำให้สุกก่อนเนาะ
ต้องลวกไหม
อ่าลวกครับพี่
หน่อยหนึ่ง
ลวกลวกครับเพื่อจะได้เก็บได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
พระเอกลงไปแล้วนะครับนี่
แล้วก็น้ำเขาจะได้มาประมาณนี้
โอ้โห
นี่
เต็มหนึ่งถ้วย
อ่า
จะบอกว่าการได้กินไข่มดแดงเต็มๆชามแบบนี้ ฟินนะ เมื่อก่อนหากินยากค่ะ 1 ปีจะมีแค่ครั้งหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้เขาเก็บฟรีซกันเพื่อให้มีขายตลอดทั้งปีค่ะ ดูสิคะคุณ แต่ละเมนูของสมยงตำซั่วให้เยอะจริงๆ ถึงว่าทำไมลูกค้าแน่นๆ ขายดิบขายดีแบบนี้ ต้องมีใครช่วยเรียกลูกค้าแหละ
มีเคล็ดลับเพราะตั้งแต่เข้ามาเราจะเห็นด้านหลังของเราค่ะ
จะมีคนเรียกคุณอยู่ตลอดเวลา
ถ้าให้เห็นนี่มีครกมีสากมาแล้ว
พระรัตนตรัยก่อนเลยครับก็จะเป็นใช่ครับก็จะเป็นพระสงฆ์ด้วยพระพุทธพระสงฆ์
ข้างหลังนู่นนะ พระธรรมพระสงฆ์
ขยับมาด้านหน้า ก็จะเป็น พี่กุมารมาจากวัดสามงามครับ
ที่ไหน
วัดสามงาม
วัดสามงามตอนที่นครปฐมครับ
จังหวัด อ๋อครับ
ใช่ครับพี่กุมารทางนั้นเลย
มาจากหลายที่เลยอะค่ะ
มาจากวัดเดียวกันครับแต่ต่างรุ่น
กระเถิบไปอีกองค์หนึ่งที่ไม่ได้มีฝาครอบอยู่อะค่ะ
อันไหนหนู
อ๋อฝาเขาหลุด
เอาฝาหลุด
อ๋อใช่ครับบางทีตำส้มตำแรงไปฝาเฝอกระเด็นก็มีครับ
จริงปะเนี่ยพูดเป็นเล่นนะเราน่ะ
ผู้พานบอกว่าทำเบาๆหน่อย หนูจะล่วงแล้วมีแม่นางฝักอยู่ด้วยเห็นบ้านรถเมล์นั่นน่ะ
ได้ครับ
นู่นเหมือนตู้นู่น
โอ้แม่นางกวักอยู่อีกตู้หนึ่ง
แม่นางกวักอยู่นู่นอยู่นู่นมีพิฆเนศด้วยนะฮะโอ้เยอะเลยคุณ
มีพญานาคด้วย
ลามไปดูนี่มีแมวกวักด้วยนั่น
เรามีขออะไรบ้างไหมคะ
ถ้าขอก็ขอให้ทุกคนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยแหละครับ
เราขายของดีๆอันนี้
ใช่ขายของดีๆ
เคยเห็นน้องๆวนเวียนมาบ้างไหมคะ
แต่ก็มีส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าที่ที่นี่มากกว่าครับ
ศาลตายายมีอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมมองกลับไปอีกฝั่งหนึ่งของเราเนี่ยค่ะจะมีศาลตายาย
ใช่ครับ จะมีใช่
เห็นคุณแม่บอกว่าเพราะคุณแม่บูชาดีเลี้ยงแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยดูแลดีก็เลยทำให้ธุรกิจที่ทำอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เจริญรุ่ง
มันไปได้เรื่อยๆ
อันนี้น่าจะจริงครับแล้วก็มีคนที่ไม่ดีเข้ามาก็จะเจอบ้างอะไร
จริง
เขาเจอมายังไง
บางนี้ พนักงานอย่างเงี้ยถ้าเกิดเข้ามาใหม่ๆไม่นับถือไม่ไหว้ศาลตายายเนี่ยเขาก็จะฝันร้ายบ้างโดนดึงขาบ้าง ถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับตัวเลขอะไรเงี้ยก็ส่วนมากจะเป็นตายาย
โอ้ยตายายอยู่ไหนจ๊ะ
นอกจากจะปกปักรักษาคนในร้าน และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในการทำมาหากินแล้ว ยิ่งใกล้วันความหวังแห่งชาติ คนที่ร้านเนี่ยก็จะขยันจุดธูปกันนิดหนึ่งค่ะ ดูสิคะยังมีร่องรอยอยู่เลยอ่ะช่วงหน้าพี่เอกับหมวยรถเมย์จะพาไปไหว้ศาลตายายกันค่ะ เพื่อจะฟลุกได้ของแถมฝากคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้บุโกะอยู่แถวย่านอรุณอมรินทร์นะคะได้กลิ่นหอมๆของพิซซ่าเดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆชิลบรรยากาศเหมือนอยู่แถวกรุงโรมดีกว่า
น้องบุโกะ
จ้าพี่
ไม่ต้องไปถึงอิตาลีครับร้านพี่ก็มีนั่งกินที่ร้านก็ได้หรือจะสั่ง Grab Food ไปส่งก็ได้ครับ
อุ้ยเหรอสั่ง Grab Food ดีกว่าสั่งง่ายส่งไวโปรโมชั่นเพียบดีดี โหอร่อยมากๆเลยค่ะพี่แบนค่ะทราบมาว่าขายมายาวนานถึง18 ปีเลยเคล็ดลับความอร่อยจากคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตรงที่เราทำซอสแป้งทำเอง
ทุกอย่างเป็น homemade หมด
เป็น homemade หมดสำคัญที่ตรงเตาถ่านเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่จะทำให้อุโกะเข้ามาที่ร้านเพราะว่ามันหอม
แล้วเป็นยังไงคะช่วงนี้ขายดีไหม
ช่วงนี้ขายดีมากครับเพราะ Grab เลย
โอ้โหพอแยกปุ๊บปังปั๊บเลย
ยอดปังไม่ไหวจริงๆ Grab Food เนี่ยเขาเป็นผู้นำตลาด food delivery อันดับหนึ่งเลยนะครับ ลูกค้าสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Grab Food เยอะมาก
พี่แบนค่ะและที่ร้านเนี่ยมีเมนูไหนที่ขายดิบขายดีที่สุดบ้างคะ
พิซซ่าแซลมอนนี่แหละครับ
พิซซ่าแซลมอนอันนี้
แล้วก็ทุกเมนูสั่ง Grab ไปส่งได้เลยครับ
และนี่ก็คือเมนูขายดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะคะท่านไหนอยากอร่อยเหมือนอยู่อิตาลีแบบนี้นะคะก็สามารถสั่งผ่าน Grab Food ได้เลยเพราะตอนนี้เขามีแคมเปญ Grab Food สั่งเถิดชาวไทยลดสูงสุด 60% นะคะแถมมีโค้ดลดเพิ่มอีก 50% นะคะการจัดส่งก็ฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยและร้านอาหารไหนที่สนใจอยากจะเพิ่มยอดขายของร้านเราก็มาเป็นครอบครัว Grab Food ด้วยกันนะคะ และสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินได้แล้วเลือก Grab Food ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2564 นี้บอกเลยลูกค้าใช้บริการก็เยอะคนขับก็เยอะส่งอาหารได้ไวถึงมือลูกค้าร้อนๆเลยนะคะมาเป็น partner กับ Grab Food ยอดขายปังแน่นอน
ต้องขอบคุณ Grab Food มากๆเลยครับ ที่เลือกเรามาเป็น partner
ค่ะ
เอาพี่เอเลยเอาเลย
พี่เออยากถวายท่านหน่อยอ่ะตาจ๋ายายจ๋าจ้ะ
นี่ไงธูปที่น้องบอก
อ๋อนี่เหรอชัดด้วยชัดด้วยเพิ่งออกไปด้วย
แม่ภูมิใจในตัวลูกชายไหมทุกวันนี้มาช่วยงานแบบขยันขันแข็งมาก
จ้ะ
น้องบอสยิ้มแบบรู้เลยอันนี้ขนาดอยู่ในแมสนะเราเห็นตาเขายิ้มเลย
ตลาดสดพระราม 4